ลงใต้ไปกันที่อำเภอควนขนุนที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีเหตุยิงกันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายโดยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็ไปพบศพผู้ตายเนี่ยนะครับถูกยิงทิ้งแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่บริเวณข้างทางพอไปค้นกระเป๋าก็เจอยาบ้า สี่ร้อยยี่สิบห้า เม็ดเบื้องต้นสาเหตุคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากการขัดแย้งจากธุรกิจผิดกฎหมายนะครับระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็คาดการณ์ว่าตัวของผู้ตายนะครับหรือว่านายอนันต์ชัยอายุประมาณ ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยเขาน่าจะขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปเจอกลุ่มคนร้ายหลังจากนั้นก็มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นแล้วก็นำมาสู่เหตุยิงกันในที่สุดนั่นเองครับโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งสืบสวนและติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ร้อยตำรวจโทหญิงฐานิตลิ้มสวัสดิ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.ควนขนุนพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสการิยายูโซะผู้กำกับการสภ.ควนขนุนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยของตำบลชะมวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุยิงกันและมีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งรายครับ ที่เกิดเหตุอย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นบริเวณริมถนนชะมวงสายเตียนฝั่งตรงข้ามทางเข้าสำนักงานขนส่งสาขาควนขนุนท้องที่หมู่ที่หนึ่งอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงโดยไปพบศพนายอนันต์ชัยอายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเขาเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอ และอาวุธปืนลูกซองเข้าที่บริเวณศีรษะจำนวนหลายรูเลยทีเดียวน่าจะเป็นรูพรุนพอสมควรนะครับนอกจากนั้นทางตำรวจยังได้พบกระเป๋าสีดำขนาดเล็กหนึ่งใบ
ค่ะ
โดยมีทรัพย์สินอยู่ภายในกระเป๋าหลายรายการไม่ว่าจะเป็นยาบ้า สี่ร้อยยี่สิบห้า เม็ด อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องมีเงินสด เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและอาวุธมีดอีกหนึ่งเล่มครับ จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลและก็มามีครอบครัวในพื้นที่ตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านพักมายังจุดเกิดเหตุซึ่งก็คาดการณ์ว่าผู้ตายน่าจะมีการมาเจอกับกลุ่มคนร้ายจนนำไปสู่การโต้เถียงกันและถูกยิงเสียชีวิตดังกล่าวคือถ้าเราสังเกตเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เขาระบุว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนร้ายเพราะฉะนั้นอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับส่วนผู้ก่อเหตุจะเป็นกลุ่มไหนจะเป็นใครแน่นอนว่าเดี๋ยวจะต้องรอการขยายผลนะครับแล้วก็การจับกลุ่มตัวหลังจากนี้กันต่อไปครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องการค้าสิ่งผิดกฎหมายส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนั้นเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธปืนลูกซองนะฮะเป็นลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์และก็อาวุธปืนขนาด
ค่ะ อืม
เก้า มอมอ หลังจากพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ค่ะ
ซึ่งทางตำรวจจะได้มีการเร่งสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงและติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับนี่นะฮะคาดการณ์ว่าน่าจะขัดแย้งจากธุรกิจผิดกฎหมายก็คงจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนั่นก็คือยาบ้าเพราะว่าในกระเป๋าของผู้ตายเนี่ยมียาบ้าสี่ร้อยกว่าเม็ด
อืม
นี่คงจะเป็นมอเตอร์ไซคันที่ผู้ตายขับมาระหว่างทางแล้วก็มาเจอกลุ่มคนร้ายหลังจากนั้นอาจจะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะครับคือฝั่งของกลุ่มคนร้ายจากเดิมก็มีความขัดแย้งเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายอยู่แล้วก็เลยนะครับใช้ปืนนะฮะยิงไปที่ผู้ตายโอ้โหแล้วก็อย่างที่บอกก็คือนะครับมีกระสุนออกมาหลายนัด
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ที่บริเวณตามร่างกายที่ศีรษะนะครับก็ถูกยิงไปหลายรูเลยทีเดียวหลังจากนี้เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตามแกะรอยแล้วก็ขยายผลเพื่อที่จะตามจับกุมตัวคนร้ายกันต่อไปครับ
ตั้งไว้บ้านก็โตตั้งแต่ขึ้น บ้านผมอยู่เด็กน้อยนะครับ ขึ้นขึ้นมาจบ
ปกติเขาอยู่ในพัทลุงเลยไหม
ก็ตะลุ เขาแต่เด็กก็ที่ทหารอยู่ที่เด็กสตูล ขึ้นปฏิทหารเลยก็คือปฏิทหารนะลงมาอยู่บ้านไปมาไปมาอยู่สตูลกับบ้านอยู่นี่แต่ญาติก็อยู่สตูลแล้ว
แต่คือเขาว่าเป็นคนพัทลุงเลย
ครับเป็นคนคนเหมือนกัน
ลุงเคยเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับว่าเขาไปมั่วกับยาเสพติดเลยไหม
ก็ไม่เคยรู้เพราะว่าคือเขาออกจากบ้านนะก็คือผมมาอยู่เลยน้อยที่อันนี้ก็อยู่นี่คือไม่คือติดต่อกันเวลามีมีการมีงานแบบเนี้ย แต่คือเป็นยากันการงาน ไอ้พอเขากับแม่ก็เขาก็ตีกับลูกน้องกัน ซึ่งถ้าเขาไปก็จะไปอยู่ที่บ้านได้ติดปีเนี่ยจะไปก็ปกติ พักไปกินข้าวอยู่ได้ปกติแต่ก็คือกลับปกติ บางทีน้ำมันรถหมดก็โทรไปที่บ้านช่วยน้ำมันมาใช้ได้แล้วก็ลงไปเยี่ยม
เขารับจ้างทั่วไป
นะ
เขามีอาชีพอะไร
ก็คือ มันเดี๋ยวรับจ้างก็ตัวไปแบบเนี้ยก็จ้างก็จ้างก็จ้างคือคือความโม้ไม่สวม คือทำเป็นใช่ไหมจ้างทำเนี้ย